สวัสดีค่ะ ได้เวลาออกเดินทางอีกแล้ว จุดมุ่งหมายของเราในวันนี้ก็คือเพชรบูรณ์นะคะ 8 โมงเช้าตรงๆ เวลาที่บริษัทรถเช่าเปิดพอดีเลยค่ะ ทุกคนก็มารับรถ ทางผ่านวันนี้เราจะแวะเขื่อนป่าสักก่อนนะคะ ทุกคนใช้เวลาขับประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ ติดไฟแดงก็ได้ข้าวโพดค่ะ แล้วก็แวะทานอเมซอนด้วย ถึงแล้วค่ะ ตลาดปลาที่นี่เขาจะมีทั้งปลาสดปลาแห้งแล้วก็ตากกันตรงนี้เลย อยู่ท้ายๆเขื่อนป่าสักค่ะ ตรงแม่น้ำป่าสักตรงนี้เลย เห็นปลาแล้วก็อยากซื้อกลับไปทำทานที่บ้านค่ะทุกคน แต่ทริปนี้เราจะเดินทางกัน 2 อาทิตย์ค่ะ เลยอดซื้อเลย ปลาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสดๆเนี่ยมีทั้งปลาบึกแล้วก็ปลาคังค่ะ ที่ตากๆอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าปลาหมูนะคะ แล้วเราก็พักทานเที่ยงตรงนี้เลยค่ะ หาร้านอาหารบริเวณใกล้ๆที่จะติดแม่น้ำไม่มีค่ะ ก็เลยได้ร้านนี้ ทานข้าวเสร็จก็ต้องมาเบิร์นออกอยู่ข้างๆตลาดนี้ละค่ะ แล้วก็มุ่งหน้าต่อ เดี๋ยวไปเจอกันที่เพชรบูรณ์นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ